สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาฟัง เรื่องชาดกที่ชื่อว่าทสัณณกชาดกนะครับ การให้ ที่ไม่เดือดร้อนภายหลังเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ในสมัยพุทธกาลนะครับพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้เนี่ย เมื่อครั้งประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน มีภิกษุรูปหนึ่งเนี่ย ถูกภรรยาเก่าของท่านเนี่ยมายั่วยวน จนกษัตริย์นะครับอยากสึกแหละ คือผู้หญิงเนี่ยเป็นภัยต่อพระมาก พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ผู้หญิงคนเนี้ยทำร้ายเธอไม่ใช่แค่ในชาตินี้นะ แม้ชาติก่อนก็เคยทำให้เธอเกือบตายมาแล้วนะครับก็เลย เล่าย้อนไปเมื่ออดีตชาติมาแล้ว ในอดีตกาลนะครับเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เนี่ย <coughs> กำเนิดในตระกูลพราหมณ์ ญาติทั้งหลายจึงได้ตั้งชื่อท่านว่าเสนกุมารนะครับเติบโตแล้วก็ได้เรียนศิลปะทุกชนิดในเมืองตักกศิลา จบแล้วก็กลับมาที่เมืองพาราณสี ได้เป็นอำมาตย์เนี่ยถวายอรรถธรรม พระมหากษัตริย์ของเมืองนั้นชื่อพระเจ้ามัทวะ ท่านถูกคนทั้งหลายเรียกว่าเสนกะบัณฑิตรุ่งโรจน์ทั่วทั้งนครนะครับคือมีชื่อเสียงมาก แล้วเมื่อ ครั้งหนึ่งนะครับบุตรของราชปุโรหิตเนี่ย มาเข้าเฝ้า เห็นอัครมเหสีของพระราชาเนี่ยทรงพระ รูปโฉมสูงส่งคือสวยมากสวยสุดๆนะครับ มีจิตปฏิพักษ์กลับไปบ้านเนี่ยอดอาหารกินไม่ได้นอนไม่หลับ ถูกเพื่อนฝูงถามว่าเป็นอะไรจึงบอกเนื้อความนั้นไปว่า ชอบพระมเหสีของพระมหากษัตริย์ พระราชาตรัสถามว่าเอ้า ไม่เห็นบุตรของปุโรหิตเลยไปไหนเนี่ย ท่านปุโรหิตก็เลยกราบทูลให้ฟังเมื่อพระราชาทราบแล้วจึงตรัสสั่งให้เขาเนี่ย เอา พระมเหสีเนี่ย ฉันจะมอบให้ท่านเนี่ยไป7วันแล้ววันที่8เอามาคืนนะ วันที่7เอาไปเลย7วันเดี๋ยววันที่8เอามาคืน บุตรของราชปุโรหิตก็รับพระราชโองการนำพระอัครมเหสีเนี่ยไปบ้านเลย แล้วก็อยู่ด้วยกัน7วันนะครับ มีทุกอย่างเหมือนแฟน แล้วสุดท้ายบุตรของปุโรหิตและอัครมเหสีเนี่ยเกิดชอบพอขึ้นมากันจริงๆรักกันขึ้นมาจริงๆ จึงได้พากันหนีออกไปโดยไม่ให้ใครรู้ และไปที่แว่นแคว้นเมืองอื่นของพระราชาองค์อื่น แล้ว ทุกคนก็พากันตามหาแต่ตามหาไม่เจอเพราะว่า ได้หนีออกไปคือพระราชาก็ทรงตามหาให้ทุกคนก็ช่วยกันตามหา แต่หาไม่เจอพระองค์ก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจเป็นอันมากนะครับ เหมือนใจมันจะแตกสลายพระโลหิตเนี่ยไหลออก คือป่วยหนักมากหมอหลวงเนี่ยจะกี่สูตรกี่คน เข้ามาถวายการรักษา ก็ไม่สามารถรักษาได้ ทั้งหมอหลวงทั้งทุกทางเนี่ยพยายามรักษาแล้วเมื่อรักษาไม่ได้ พระโพธิสัตว์ท่านก็ทำยังไงดีพระราชาท่านเนี่ยท่านไม่ได้ป่วยเพราะโรคแต่ท่านป่วยทางใจ เราจะใช้อุบายแก้ไขพระองค์อย่างไรดี จึงเรียกอำมาตย์สองคนที่เป็นบัณฑิตก็คืออายุระอำมาตย์และ ปุกุสะอำมาตย์ นะครับเข้ามาปรึกษาและบอกว่า ให้พระราชาเนี่ยไม่ได้ป่วยนะ แต่ป่วยใจ นะครับถ้าสมัยนี้ก็ต้องซึมเศร้า เนาะ ก็คือน่าจะป่วยเพราะจากว่าไม่เห็น พระมเหสีและพระมเหสีหนีไปก็อกหัก ป่วยมาก พระราชาเลยทรงมีพระราชาเนี่ยท่านอุปการะเราสามคนมาก ฉะนั้นเราจะใช้ อะไรเนี่ยแก้ไขพระองค์ดี นะครับก็เลยคิดได้ว่า งั้น หาคนมาเล่นที่พระลานหลวงดีไหม โดยใช้วิธีกลืนดาบให้พระราชาเนี่ยทรงดู นะครับเมื่อถึงวัน พระราชาก็ดูคนกลืนดาบ ก็ยังเฉยๆก็เลยถาม ทางท่าน เสนกะว่า ยังมีสิ่งอื่นไหมที่ทำได้ยากกว่านี้นะครับ ท่านเสนกะท่านก็ทูลตอบกลับไปว่า พระองค์ก็ตรัสถามเธอและควรแก่ ท่านอายุระบัณฑิตเนี่ยทูลว่าการพูดว่าเราจะให้ยากกว่าการกลืนดาบนะครับ เพราะเวลาใครๆพูดว่าจะให้อะไรเนี่ยก็พูดได้หมดแต่ทำตามคำพูดนั้นยาก มากๆพระราชาก็กลับมานึกย้อนว่า ก็เราจะพูดว่าจะให้พระนางแก่บุตรของปุโรหิต เราก็ให้แล้วเราได้ทำสิ่งที่ยากแล้วนะ ความเศร้าก็บรรเทาลงเล็กน้อย หลังจากนั้นพระราชาก็ทรงถาม ปุกุสะบัณฑิตต่อว่า เมื่อปฏิญญาแล้วต้องให้จริงก็คือเมื่อสัญญาว่าจะให้แล้วก็ต้องให้จริง ต้องเอาชนะความโลภในใจ และยอมมอบสิ่งนั้นไป นี่คือการยากกว่าการพูดคือเมื่อให้ไปแล้วก็คือต้องตัดใจให้ไปเลย แล้วก็ไม่เอาชนะความโลภความเสียใจที่ได้ให้ไปแล้วนะ พระราชาก็กลับมานึกว่า เราไม่ได้แค่พูดนะแต่เราให้ไปจริงๆด้วย เราทำสิ่งที่ยากมากๆแล้วความเศร้าก็บรรเทาได้ลงไปอีกนะครับ แล้วพระราชาก็ทรงถามเสนกะบัณฑิตซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ เสนกะบัณฑิตก็ทูลว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือ เมื่อให้ของรักของชอบใจไปแล้วเนี่ยเราไม่เดือดร้อนใจภายหลัง ไม่เสียใจว่าทำไมถึงให้ไปแล้วก็ไม่คิดถึงมันอีกต่อไปนี่ต่างหาก ยากกว่าการกลืนดาบยากกว่าการพูดยากกว่าการให้ทุกอย่าง เมื่อพระราชาทรงฟังแล้วก็ได้คิดตรึกตรอง เราให้พระนางไปด้วยใจของเราเอง แต่เรายังห้ามใจตัวเองไม่ได้ยังเศร้าอยู่นี่ก็ไม่สมควร ถ้าพระนางเนี่ยรักเราจริงก็คงไม่หนีไป แต่เธอหนีไปแล้วเราจะเศร้าไปทำไม นะครับเมื่อทรงคิดอย่างนี้ความเศร้าทั้งหมดก็หายไป เหมือนหยดน้ำที่กลิ้งหล่นจากใบบัว โรคทั้งหลายก็หายไปทันทีเพราะป่วยใจนะไม่ได้ป่วยกายเนาะ พระราชาก็ทรงพอพระทัยและพระราชทานรางวัลมากมายแก่เสนกะบัณฑิตนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พระราชาเนี่ยทรงทำการสดุดีพระโพธิสัตว์ นะครับก็ได้กล่าวว่า อายุรบัณฑิตแก้ปัญหาแล้ว ปุกุสะบัณฑิตก็แก้ปัญหาแล้วส่วนเสนกะบัณฑิตครอบปัญหาหมดทุกข้อ คนให้ทานแล้วนะครับ ไม่ควรเดือดร้อนใจภายหลังอย่างที่เสนกะบัณฑิตพูดนะครับ ครั้นพระราชาทรงทำการสดุดีแล้ว พอพระราชฤทัยแล้วได้พระราชทานทรัพย์เป็นอันมากแก่เสนกะบัณฑิตนั้น นะครับ พระศาสดาเนี่ยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยทรงนำพระธรรมเทศนาเนี่ยนะครับประกาศสัจธรรมก็คือเทศ หลังจาก เทศเรื่องชาดกนี้แล้ว ที่สุดแห่งสัจธรรมภิกษุผู้นั้นที่นะครับที่กระสันจะสึกเนี่ย ก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล และท่านก็บอกว่าพระราชมเหสีในครั้งนั้นก็คือภรรยาเก่าของ พระที่จะสึกนั่นเอง พระราชาก็คือภิกษุที่กระสันจะสึก อายุรบัณฑิตก็คือพระโมคคัลลานะเถระ ปุกุสะบัณฑิตก็คือพระสารีบุตรนะครับ ส่วนเสนกะบัณฑิตก็คือพระพุทธเจ้าโคดมของเรานี่เองนะครับ บทเรามองว่าการให้ทานที่แท้จริงไม่ใช่แค่การให้นะครับแต่ว่า ก็คือการให้แล้วปล่อยวางไม่เดือดร้อนใจไม่เสียดายไม่คิดถึงอีกต่อไปนะครับ ก็คือทำทาน ให้แล้วก็ให้แล้วจบไปไม่คิดถึงไม่เสียดายนั่นคือการให้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ส่วนวันนี้ก็จบเรื่อง เพียง เท่านี้นะครับชื่อเรื่องทสัณณกชาดกนะครับไปอ่านฉบับเต็มได้ในพระไตรปิฎกของเรานะครับ เดี๋ยวเรานำชาดกเรื่องอื่นมานำเสนอกันต่อในครั้งหน้าขอบคุณครับ